เวสต์แบงก์ถือเป็นดินแดนของปาเลสไตน์ที่ถูกยึดครอง Occupied Territories เช่นเดียวกับฉนวนกาซา เวสต์แบงก์เป็นที่ตั้งของเมืองสำคัญทางศาสนาคริสต์ อิสลามและยิว คือเยรูซาเล็ม ทำให้บริเวณเวสต์แบงก์ถือเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ เวสต์แบงก์ขณะนี้อยู่ภายใต้การนำของคณะปกครองปาเลสไตน์หรือ พี เอ โดยพรรคฟาตาหรือ พี แอล โอ เดิมปกครองพื้นที่ นานาชาติรับรอง พี เอ เป็นองค์การบริหารปาเลสไตน์อย่างเป็นทางการ ซึ่งแตกต่างกับกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซาที่ไม่ได้รับการยอมรับ การชนะการเลือกตั้งของกลุ่มฮามาสในกาซาต่อพรรคฟาตาสร้างความแตกแยกระหว่างกลุ่มฟาตากับกลุ่มฮามาสในปี สองพันหก นับเป็นการแบ่งดินแดนปาเลสไตน์ทางการเมือง เวสต์แบงก์เป็นพื้นที่ทางภูมิศาสตร์แห่งหนึ่งที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล พื้นที่ ห้าพันแปดร้อยหกสิบ ตารางกิโลเมตร ตั้งอยู่ระหว่างอิสราเอลและแม่น้ำจอร์แดน ปัจจุบันมีชาวปาเลสไตน์อาศัยอยู่ในพื้นที่เวสต์แบงก์ สองล้านเก้าแสนคน และมีชาวอิสราเอลที่เข้าไปตั้งถิ่นฐานอีกราว สี่แสนเจ็ดหมื่น คน ความขัดแย้งในบริเวณเวสต์แบงก์มีตั้งแต่การทะเลาะวิวาทและก่อเหตุจราจล เหตุกราดยิงไปจนถึงการบุกถล่มหมู่บ้านของอีกฝ่าย และยังคงมีความขัดแย้งระหว่างทั้งสองฝ่ายเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน ดินแดนซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของชาวปาเลสไตน์จะถูกอิสราเอลปิดล้อมด้วยกำแพงคอนกรีต ที่เรียกว่ากำแพงความมั่นคง มาตรการเข้าออกพื้นที่ของชาวปาเลสไตน์เข้มงวดมาก แต่ไม่ถึงขนาดที่อิสราเอลมีมาตรการต่อฉนวนกาซา